สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานไพ่ทาโร่ซึ่งจะเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วนจากพลังงานในอดีตปัจจุบันอนาคต และพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณ ปรึกษาส่วนตัว แอดไลน์หมอปอง MORPONG999 สบายดีกันนะฮะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลย นะครับ แล้วก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า โอเค ชาว <coughs> ราศีมังกรนะครับ พลังงานรวมในสถานการณ์นี้คุณได้ Two of Wands นะฮะสำหรับชาวราศีมังกร Two of Wands เป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองจะเจอโอกาส แต่ว่าตัวคุณเองจะต้องไปคว้าโอกาสมา การที่ตัวคุณเองยังอยู่ในสภาพสถานการณ์นี้ผมคิดว่าคุณเองอาจจะ เจอขีดจำกัด เจอกำแพงนะครับ ในเรื่องของความสัมพันธ์ ในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการเงิน เป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเอง <coughs> ต้องออกไปหาโอกาส จะต้องสร้างโอกาสให้กับตัวเอง มีการเดินทางเกี่ยวข้องนะฮะ มีการสร้างธุรกิจสิ่งใหม่ให้เกิดขึ้นนะครับ มีการเจอพบปะผู้คน Two of Wands เป็นสถานการณ์ที่ผมรู้สึกว่าในพลังงานเนี้ยเบื้องต้นแล้วเนี่ยดูเหมือนกับตัวคุณเองอ่ะมีโอกาสอยู่ข้างหน้านะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูกันว่าตัวคุณเองควรจะทำยังไงเพื่อให้ได้โอกาสตรงนั้น พลังงานในอดีตนะครับ คุณได้ Six of Wands Nine of Cups Knight of Pentacles เป็นสถานการณ์ที่ในอดีตอ่ะผมคิดว่าถ้าตัวคุณเองเหมือนกับทำแล้วแล้วยังไม่เห็นผลเนี่ย มันก็เป็นสถานการณ์ที่คุณเองอาจจะรู้สึกว่าทำไปตั้งเยอะแล้วแล้วมันไม่เห็นผลเป็นเพราะว่าอะไรครับ เป็นเพราะว่า ในอดีตเนี่ยในอดีตที่ผ่านมาตัวคุณเองทำยังไม่ถูกจุดทำยังไม่ถูกต้องทำยังไม่ถูกคนทำยังไม่ถูกสถานการณ์ ผมรู้สึกว่าคุณเสียเวลามากๆกับสถานการณ์ในอดีตนะ ผมเชื่อว่าชาวราศีมังกรเนี่ยถ้าใครได้ลงมือทำเต็มที่แล้วอาจจะเป็นเพราะว่าตัวคุณเอง ลงมือทำใน ผิดที่ผิดทางผิดสถานที่เขาไม่เห็นคุณค่าในสถานการณ์นี้นะผมคิดว่าถ้าเกิดตัวคุณเองเอาพลังงานตรงนั้นเนี่ยไปใช้ในที่อื่นเนี่ยคุณเองจะได้ ความเจริญ ได้ความก้าวหน้าได้ความเจริญเติบโตในสถานการณ์นั้นมากกว่านะฮะคุณได้ Nine of Cups ผมคิดว่าด้วยตัวคุณแล้วอ่ะคุณเองค่อนข้างที่จะแปลกใจว่าเอ๊ะในสถานการณ์ที่คุณเองทุ่มเทในอดีตเนี่ยมันเหมือนกับมันยังไม่ได้ผลลัพธ์ขึ้นมานะฮะ พลังงานในปัจจุบันคุณได้ คุณได้ Eight of Cups Queen of Cups และ Seven of Wands เป็นสถานการณ์ที่บ่งชี้ชัดๆเลยเห็นไหมผมบอกแล้วคุณได้ Eight of Cups Eight of Cups เป็นสถานการณ์นี่นะฮะ Eight of Cups เป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองเนี่ยจะต้องเดินออกจากที่ที่คุณอยู่ในปัจจุบัน แนะนำชาวราศีมังกรฮะคือคุณเองเปลี่ยนเส้นทางคุณเองเปลี่ยนวิถีของคุณ คุณเองเปลี่ยนการพูดคุยเปลี่ยนเจรจา เปลี่ยนความสัมพันธ์ เปลี่ยน วิธีการที่ดำเนินความสัมพันธ์ เพราะผมรู้สึกว่าสิ่งที่ทำอยู่ในตอนนี้ สิ่งที่ทำมาอยู่ในตอนนี้ แล้วก็สิ่งที่ทำอยู่ในอดีตเนี่ยมันไม่ใช่ มันเหมือนกับต่อให้คุณทำดีอ่ะแต่ว่าคุณทำดีไม่ถูกคนมันก็ไม่ได้มีประโยชน์ในลักษณะนั้นนะครับ ผมเชื่อว่าตัวคุณเองเนี่ย มีความสามารถ ผมเชื่อว่าตัวคุณเองเนี่ยสามารถทำให้เกิดความสำเร็จได้ เพียงแต่ว่าคุณเองเอาเวลาเอาความสามารถไปทุ่มเทในสถานการณ์ที่ผิดจุดเท่านั้นเองนะฮะ ในอนาคตอันใกล้นะฮะคุณได้ Eight of Pentacles Eight of Wands และ <coughs> The Death นะครับ ผมเห็นเลยด้วยพลังงานของ The Death เนี่ยเป็นสถานการณ์ที่บ่งชี้เลยว่าตัวคุณเองเนี่ยจะเป็นคนใหม่จะเจอสถานการณ์ใหม่ ตัวคุณเองต้องปรับปรุง ผมคิดว่าถ้าใครยังติดอยู่เนี่ย ผมเชื่อว่าตัวคุณเองอ่ะเสียเวลาในสถานการณ์นี้มานานมากแล้ว ผมอยากเอาใจช่วยคุณกล้าๆในการ ลงมือทำกล้าๆในการลองหนทางใหม่แสวงหาหนทางใหม่เป็นสิ่งที่ตัวคุณเองจำเป็นต้องทำในขณะนี้นะฮะสำหรับใครที่ยังยึดติดอยู่กับสถานการณ์ปัจจุบันหรือว่า งานปัจจุบันหรือความสัมพันธ์ปัจจุบันเนี่ยผมเชื่อว่ามันมาขั้นสุดแล้วสำหรับตัวคุณซึ่งถ้าคุณเองมองว่ามันจะมีอะไรคืบหน้าไปกว่านี้ผมคิดว่าตัวคุณเองจะต้องไป ในสถานการณ์อื่นที่ไม่ใช่สถานการณ์นี้แล้ว โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมอ่ะ ปรึกษาส่วนตัว add ไลน์หมอปอง MORPONG 999 นะฮะพลังงานนะครับ ฝ่ายคุณคุณได้ Four of Cups เป็นช่วงเวลาที่คุณเองพยายามที่จะนั่งสมาธิคัดเลือกนะครับคัดเลือกในเรื่องต่างๆในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของสิ่งที่จะเข้ามาคุณผมรู้สึกว่า ลึกๆแล้วตัวคุณเองรู้สึกยังไม่พอใจกับสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้านะครับหรืออาจจะเป็นสถานการณ์ที่คุณเองไม่ยอมเปิดใจดูนะอาจจะเป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับคุณเจอความสัมพันธ์อะไรบางอย่างหรือคุณเจอคุณสมบัติอะไรบางอย่างแล้วคุณเองรู้สึกว่าไม่เอาไม่ชอบไม่ใช่ในสถานการณ์นี้มันเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรดีใกล้เกลือกินด่างเหมือนกับคุณเองยังไม่ได้เปิดใจเปิดรับนะฮะ โดยเฉพาะในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าตัวคุณเองไม่เปิดใจยากต่อให้พลังงานมายืนตรงหน้ามันก็เข้าเชื่อมต่อกับตัวคุณไม่ได้มันเหมือนกับอะไรดีมันเหมือนกับมือถือคุณก็แล้วกันนะยกตัวอย่างง่ายๆดิ คุณเองเนี่ยอยู่ใน Wi-Fi 5G อยู่ใน Wi-Fi ที่แบบสัญญาณชัดเจนมากๆดีกว่านะแต่ตัวคุณเองมือถือไม่ได้เปิดปุ่ม Wi-Fi ไม่ได้เปิดปุ่ม Wi-Fi ต่อให้คุณอยู่ในสถานที่ที่มีสัญญาณ Wi-Fi ที่ชัดเจนหรือสัญญาณ แรงขนาดไหนเนี่ยก็ไม่สามารถใช้ประโยชน์กับมันได้เช่นเดียวกันนะฮะพลังงานทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ก็เป็นพลังงานนะฮะจริงๆนะครับเป็นพลังงานก่อเกิดขึ้นมาทุกสิ่งทุกอย่างขับเคลื่อนกันเนี่ยได้เป็นพลังงานทั้งนั้นนะฮะ คราวนี้ พลังงานของอีกฝ่ายหนึ่ง counterpart คุณเขาได้ The Hierophant ในสถานการณ์นั้นเนี่ย ผมเห็นพลังงานอีกฝ่ายหนึ่งเขาเป็นฝ่ายที่แบบพยายามที่จะ จะเรียกว่าอะไรดี พยายามที่จะ เข้าใจตัวตนของคุณ เข้าใจตัวตนว่าทำไมคุณถึงปฏิเสธทำไมคุณถึงยังไม่ยอมเปิดใจทำไมคุณถึงเขาพยายามหาเหตุผลร้อยแปดพันประการที่จะเข้าใจคุณว่าทำไมคุณถึงไม่ยอมเปิดใจให้เขานะด้วยพลังงานนี้นะ The Hierophant เป็นสถานการณ์ที่เหมือนเขาจริงๆแล้วผมรู้สึกว่าเขาพยายามให้เหตุผล กับตัวเองว่าทำไมสถานการณ์นี้ถึงเกิดขึ้นกับตัวเขา connection ของตัวคุณกับเขา Ten of Pentacles Ten of Pentacles เป็น connection ที่ค่อนข้างแข็งแรงมากๆนะเป็นสถานการณ์ที่ ถ้าอย่างเงี้ยในสถานการณ์เนี้ยตัว เขาคงจะรอตัวคุณจนกว่าคุณเองจะยอมอ่ะ ผมรู้สึกว่าเขาคงจะรอกว่าตัวคุณเองจะยอมกว่าคุณเองจะเปิดใจนะฮะ เดี๋ยวขอ clarify นิดนึง The Hierophant นะครับ The Hierophant clarify ด้วยตัวเขานะฮะ Four of Pentacles อ๋อโอเคโอเค อ่ะ ผมพอเข้าใจแล้วทำไมเขาถึงรอคุณได้เพราะคุณเองคือหนึ่งในตัวเลือกใช่ครับตัวคุณเองคือหนึ่งในตัวเลือกคือเขาไม่ได้รอคุณแค่คนเดียวแต่เขามีทางเลือกอื่นด้วยนะฮะสำหรับตัวคุณเองเนี่ยอันนี้อาจจะต้อง เขาเรียกอะไรดี รู้สถานการณ์นี้ไปด้วยจะได้เข้าใจว่าอ๋อทำไมเขาถึงยอมได้ถึงแม้ว่าคุณเองจะทำ สถานการณ์หรือทำการตอบรับอะไรในลักษณะนั้นที่เหมือนกับ จะไม่ได้สนใจตัวเขามากนักนะแต่ผมรู้สึกว่าตัวเขามีทางเลือกนะตัวเขามี choice นะเขาสามารถเลือกตัว สามารถเลือกคนอื่นก็ได้ไม่จำเป็นต้องเลือกตัวคุณเองก็ได้นะในสถานการณ์นี้นะครับผม clarify ด้วย Six of Wands อ๋อโอเคเขา แปลกดีนะคือเขาถือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างประสบความสำเร็จพอสมควรนะแล้วผมเชื่อว่า ไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวเรา clarify พลังงานของตัวคุณแต่ในพลังงานของเขาอะอันที่หนึ่งเลยเนี่ยเขามีตัวเลือก อันที่สองคือเขาค่อนข้างที่จะ popular ค่อนข้างที่จะมี หลายๆคนถ้าเป็นความสัมพันธ์ก็มีหลายๆคนเข้ามาชอบเขา ถ้าเป็นเรื่องของการงานก็ตำแหน่งนี้หรือสถานการณ์นี้ก็คือมันค่อนข้างที่จะดึงดูด คนอื่นเข้ามาไม่จำเป็นต้องให้ตัวคุณเองเนี่ยก็ได้นะแต่ว่าคุณเองเป็นหนึ่งใน ผู้สมัครคุณเป็นหนึ่งในแคนดิเดตตรงนั้นนะที่ยังหลงเหลืออยู่นะ คุณได้ six เขาได้ six of cup ผมรู้สึกว่าเขาค่อนข้างชอบอะไรบางอย่าง ในตัวคุณค่อนข้างมากในสถานการณ์นี้ครับ พูดง่ายๆว่าตัวคุณเองพลังงานของเขาเนี่ยถือว่าเป็นความมีเอกลักษณ์นะของตัวคุณเอง clarify พลังงานของตัวคุณคุณโอ้ two of cups เป็นสถานการณ์ที่ผมพอเข้าใจ ถ้าตัวคุณเองยังทำอะไรไม่เสร็จนะ คุณเองยังจัดการบางอย่างไม่เสร็จ อย่างเช่น มีงานใหม่เนี่ยเขาตอบรับคุณแล้วเขาอยากให้ตัวคุณไปนะ แต่ตัวคุณเองอะรู้สึกว่าเฮ้ยยังทำสิ่งเก่า ยังจบงานเก่าไม่เสร็จ ยังออกไปไม่ได้ ยังต้องทำตรงเนี้ยณจุดเนี้ยให้เสร็จก่อนนะ ผมพอเข้าใจได้เพราะคุณได้ two of cups เป็นสถานการณ์นี้นะ คุณได้ two of cups คุณได้ nine of swords คุณเองกังวลว่าถ้าออกไปแล้วเนี่ยจะไม่ดีอย่างที่คุณเองคาดหวังไว้ มันจะแย่หรือว่า คุณเองกังวลว่าไอ้สิ่งเก่าที่คุณทิ้งไป มันจะเดินหน้าไม่ได้ไปไม่รอดในลักษณะนั้นอ๋อโอเคโอเค คุณได้ the world ผมรู้สึกว่าในสถานการณ์นี้คุณเองต้องปลดพันธนาการให้เป็นอิสระ คือการที่คุณเองจะเดินหน้าต่อสิ่งใด ๆ ในชีวิตนี้ได้นะ ตัวคุณเองจะต้องเสียสละบางอย่าง คุณเองไม่สามารถเอาทุกอย่างที่คุณมีอยู่ในตอนนี้ไปได้ คุณเองต้องเลือกนะคุณเองต้องทำตรงนั้นนะฮะ คราวนี้ connection เนี่ยผมรู้สึกว่าด้วยพลังงานของ Ten of Pentacles เนี่ยมันค่อนข้างเต็มตัวอยู่แล้วในความหมายของมันนะ ผมเชื่อว่า คุณได้ Six of Pentacles Connection ระหว่างตัวคุณกับสถานการณ์นี้ค่อนข้างมั่นคง ค่อนข้างแน่นอน คุณได้ Six of Pentacles เป็นสถานการณ์ที่ ความสัมพันธ์เนี่ยฝ่ายใดฝ่าย ผมรู้สึกว่าฝ่ายหนึ่งเนี่ยเอื้อมาทางคุณ เพราะว่า ฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาค่อนข้างพร้อม แต่เขาสนใจตัวคุณเอง ในขณะที่ตัวคุณเองเนี่ยรู้สึกว่า ยังมีข้อด้อยอยู่และยังไม่สามารถที่จะลุกออกมาจากสถานการณ์แล้วเดินหน้าหรือเลือกสิ่งใหม่ได้นะครับ คุณได้ Wheel of Fortunes อ่ะ ผมเชื่อว่าถ้าคุณได้ Wheel of Fortune แล้วเนี่ย ถ้าคุณยังไม่เลือก ผมก็ไม่รู้ว่าจะว่ายังไงแล้ว ผมรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนกับ deadline เป็นไม้ตาย เป็นท่าสุดท้ายละที่ตัวคุณเองควร จะทำอ่ะ คืออันเนี้ยน่าจะเป็นโอกาสครั้งสุดท้ายของตัวคุณแล้วในช่วงปีนี้ที่จะทำอะไรแบบนี้ได้นะครับ ผมถือว่าอยากให้โอกาสนี้เป็นโอกาสที่ดีในการปิด ศักราชนี้ของตัวคุณนะฮะ <coughs> คุณได้ Page of Wands ต่อให้คุณเองไม่เขาเรียกอะไรต่อให้คุณเองเนี่ยไม่เสียดายโอกาสนี้นะแต่ว่าไอ้โอกาสที่คุณเองเลือกเนี่ยจะต่อยอดไปในศักราชใหม่มีผลต่อในอนาคต เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ละทิ้งโอกาสนี้ผมรู้สึกว่า น่าเสียดายมากๆผมพูดได้แค่นั้นเองนะฮะผมพูดได้แค่นั้นเองนะฮะ อ่ะเรามาดูพลังงานจักรวาลต้องการบอกอะไรคุณนะครับผมจากสำรับนี้นะ The Crystal Crystal <coughs> ของคุณนะฮะ Crystal ของคุณ ในสถานการณ์นี้นะครับ คุณได้ Green Aventurine นะฮะ New Opportunity Green Aventurine New Opportunity นะ Green Aventurine New Opportunity อยู่ใน Heart Chakra นะครับผมนะเป็นสถานการณ์ที่โอกาสดีๆโอกาสใหม่กำลังจะเข้ามาก้าวเข้ามาคุณเองต้องเปิดใจเปิดรับนะ ในเรื่องของคริสตัลคุณควรจะมีหินหยกนะครับผมแน่นอนนะแล้วก็ ตัว Green Aventurine ก็ใช้ได้นะฮะเพื่อที่จะจูน พลังงาน vibration ของตัวคุณให้เข้ากับ vibration ของจักรวาลนะฮะ ถ้าคุณจูนเข้าได้เนี่ยมันก็เหมือนอะไรดีถ้าผมจะยกตัวอย่างให้คุณเข้าใจง่ายๆถ้าคุณจูนติดมันก็เหมือนกับคุณเองจูนคลื่นวิทยุอะ เวลาผมไม่แน่ใจว่าคุณเองยังใช้วิทยุหรือเปล่าตอนนี้ใช้อินเทอร์เน็ตกันหมดแล้วนะแต่ถ้าใครมีวิทยุ FM นะฮะ เวลาคุณจูนคลื่นอ่ะมันก็จะมีช่วงเวลาที่ชัดมากที่สุดใช่ไหมเสียงมันก็จะดังมากที่สุดถูกต้องคือเป็นช่วงเวลาถ้าเกิดคุณจูนพลังงานของตัวคุณเองเนี่ย โดยใช้คริสตัลเนี่ยคุณจูนได้ติดพอดีเนี่ย ไอโชคเหล่านั้นก็จะปรากฏขึ้นถ้าจูนคลาดเคลื่อนไปนิดหน่อยโชคก็จะปรากฏ ลดหลั่นตามลำดับไปตามความชัดเจนของตัวคุณที่จูนคลื่นเหล่านั้นติดนะครับผมแต่ว่าในรอบนี้คุณได้ <coughs> Green Aventurine Green Aventurine Heart Chakra New Opportunity นะฮะโอกาสใหม่ๆสิ่งใหม่ๆนะครับผมก็เป็นพลังงานที่ผมเอามาฝากในช่วงครึ่งแรกของเดือน ธันวาคมนะฮะ <coughs> โอเค ก็ถ้าอย่างไรก็อย่าลืมนะฮะผมมีไลฟ์ทุกวันศุกร์ 1 ทุ่มนะครับ ก็เข้าไปแชทเข้าไปพูดคุยกันนะฮะถามสมมติว่าอยากจะถามอะไรมีข้อสงสัยอะไรเงี้ยฮะก็ ถามในนั้นได้ถามจะได้ตอบได้สดๆนะครับผมแล้วก็ ถ้าต้องการปรึกษาส่วนตัวก็แอดไลน์หมอปอง MORPONG 999 นะวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมโชคดี เทวรักษ์